สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด เกิดหยังขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ กับเวทีแสงทองครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับ เอาข่าวด่วนๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ล่าสุดคนสนิทของแพรวพราวครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ลาวงครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะ บอกว่ายินดีกับการตัดสินใจของตัวเอง สิ้นสุดบทบาทแสงทอง เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี FC เนี่ยต่างสงสัยนะครับว่า เอ้า คือลาออกนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า ผู้ใดน้อนะครับ ล่าสุดเพจบักเปียกซีเฮดเพิ่นก็เอามาลงคือกันครับพี่น้อง แคปในส่วนของโพสต์นะครับ ท่านนี้มาลงนะครับ บอกว่า อุ๊ย ประมาณนี้ครับ ทุกท่านครับ เพิ่นก็ใส่พาดหัวแบบซี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าการเอ่ยชื่อเนี่ย เพิ่นเจ้าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องการให้เป็นข่าวหรือว่าอะไรก็ได้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิรู้แล้วนะครับ คนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ คนที่เพิ่นนั่นแหละ เคยสนิทกันนะครับ แล้วก็อยู่เวทีเนี่ยมานานนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุด FC ก็ถามนะครับว่าใครนะครับ บางคนก็บอกว่าผู้ใด บางคนก็บอกว่านั่นสิ บางคนก็บอกว่าอ่านหนังสือเนี่ยรู้เรื่อง บางคนก็สอบผ่านครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ ทุกท่านนะครับ เพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อครับ ให้เจ้าตัวน่ะเพิ่นออกมาประกาศเองนะครับ บ่แม่นเจ้าตัวครับ หัวหน้าวงครับ ก็คือว่าเป็นแพรวพราวนั่นแหละพี่น้องนะครับ ให้เพิ่นออกมาประกาศชี้แจงเองนะครับ จึงค่อยสิเอ่ยชื่อได้ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ล่าสุดก็โพสต์มาแบบนี้หลายคนหลายท่านก็ตกใจนะครับ เอาเป็นว่าคนสนิทในวงแสงทองนะครับ พี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิรู้แล้วล่ะครับ ล่าสุด FC เนี่ย ทางฝั่งของบักเปียกซีเฮดนะครับ ก็เข้าไปสงสัยนะครับ เอ๊ะ ทำไมถึงลาออกนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า อยู่ดีๆ คือลาออก ตอนนี้กำลังฟอร์มวง กำลังสิเปิดฤดูกาลใหม่ เป็นหยังค่อยลาออกกลางคันแบบซี้นะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า ปกติเนี่ยจะลาออกตั้งแต่แรกนะ แต่มาลาออกตอนนี้มันใช่หรอนะครับ บางคนก็บอกว่าผิดใจกันนะครับ บางคนก็บอกว่าเริ่มไม่มีแสงนะครับ บางท่านก็บอกว่าอาจจะน้อยใจคนข้างในนั่นแหละนะครับ บางท่านก็บอกว่าข้อยรู้แล้วนะครับ ข้อยสอบผ่านนะครับ แล้วก็มี FC เข้าไปถามอีกว่าผู้ใดนะครับ ลาวก็บ่ตอบครับ FC ท่านนี้นะครับ เพราะว่ายังตอบบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ เอาข่าวด่วนๆ นะครับ สรุปว่าเป็นทีมงานในวงแสงทองนะครับ ที่สนิทกับแพรวพราวนะครับ เพิ่นลาออกครับพี่น้องนะครับ เอา ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต อีกเทื่อนึงเนี่ยเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ